โยคะมีรากฐานมาจากปรัชญาและการปฏิบัติที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานหลายพันปีในวัฒนธรรมอินเดีย คำสอนเหล่านี้ถูกจัดระบบและบันทึกไว้ในคัมภีร์สำคัญหลายเล่ม รวมถึงโยคะสูตรของปตัญชลี Yoga Sutras of Patanjali ซึ่งเป็นคัมภีร์สำคัญที่รวบรวมหลักการและแนวทางการปฏิบัติโยคะ คำสอนหลักๆของโยคะสามารถสรุปได้ดังนี้ อาสนะ อาสานา การฝึกท่าทางร่างกายต่างๆที่ช่วยในการเสริมสร้างความแข็งแรง ความยืดหยุ่นและความสมดุลของร่างกาย ปราณยามะ ปราณยามา การฝึกควบคุมลมหายใจเพื่อช่วยในการปรับสมดุลพลังชีวิตและเสริมสร้างความสงบในจิตใจ ปรัตยาหาร ปราชญาหารา การหันเหความสนใจจากสิ่งเร้าภายนอกเพื่อให้มีการควบคุมจิตใจมากขึ้น ธารณะ ธารานา การฝึกการมีสมาธิจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ทยานะ เฮียนา การฝึกการทำสมาธิซึ่งเป็นการฝึกการมีจิตใจที่สงบและมีสมาธิอยู่ตลอดเวลา สมาธิ สมาธิ ภาวะสูงสุดของการฝึกโยคะเป็นภาวะที่จิตใจรวมเข้ากับสติปัญญาและบรรลุถึงความสงบสุข นอกจากนี้ยังมีคำสอนอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตอย่างมีคุณธรรมและจริยธรรม เช่น ยมะ ยามาส และนิยามะ นิยามาส ซึ่งเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตที่ช่วยในการพัฒนาตนเองและการอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างสงบสุข โดยรวมแล้วคำสอนของโยคะเน้นในการเสริมสร้างสมดุลทั้งในร่างกายและจิตใจ เพื่อให้เกิดความสงบสุขและการพัฒนาตนเองในทุกด้าน